มาชมหมอกริม คลองอุตภเปากันค่ะ นี่คลองน้ำสีทองของเราไหล อันนี้ด้านหลังของ สวนค่ะ ก็จะติดคลองอุตภเปาค่ะ จะมีต้นพริกขี้นกใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง เต็มไปหมดเม็ดเต็มไปหมด ถัดจากพริกก็จะเป็นมะเขือพวง ถัดจากมะเขือพวงก็จะเป็นคลองน้ำสีทองที่เห็นไกลๆนู่น ก็จะเป็น เจ้าแม่ตะเคียนกับก็อดซิลล่าเห็นไม่ชัดละหมอกบังซะละ เราไปชมที่จุดอื่นกันต่อดีกว่า บ๊ายบายจ้า